KPIs ที่ใช้วัดเหมือนเดิมทุกปีไปต่อก็ไม่ได้แล้ว ตกลงจะทำยังไงดี ถ้า KPIs ที่เราวัดอยู่มันเป็นงานประจำงานรูทีนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วศูนย์แล้วไปต่อไม่ได้ ก็แนะนำดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรก วัด ตัวเดิมเพิ่มเติมคือ การปรับปรุงงาน เช่นเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำได้ศูนย์ก็จริง แต่เกรดแทนที่จะได้เกรดห้าอาจจะได้เกรดสามเต็มห้า แล้วถ้ามีการปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในถึงแม้จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วศูนย์ก็ตามแต่กระบวนการภายในในการทำงานอาจจะยังมีข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงอยู่ ก็สามารถที่จะเอามา เป็น KPIs ในปีต่อไป แล้วก็ถ้าอยากได้เกรดสี่เกรดห้าก็ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการภายในอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ วิธีการที่สอง ถ้า KPIs สองข้อข้อหนึ่งก็คือมันตันแล้วก็คือไปต่อไม่ได้ แล้ว KPIs อีกข้อหนึ่งก็ยังไปต่อได้ ก็อาจจะเอาสองข้อนี้มาควบรวมกิจการก็คือวัดเป็น KPIs ข้อเดียว ยกตัวอย่างเช่นบางบริษัทไปส่งสินค้าเที่ยวเดียวเนี่ยวัด KPIs สามข้อมาสามปีแล้ว ก็คือส่งทันเวลาหนึ่งข้อนะส่งแล้วของไม่เสียหายอีกหนึ่งข้อ ส่งของแล้วลูกค้าไม่ร้องเรียนอีกหนึ่งข้อ ใช้หากินมาสามปีแล้ว พอปีนี้มันเริ่มตันแล้วสุดท้ายก็อาจจะเอาสามข้อนี้มารวมกันนะก็เช่นถ้าส่งของทันเวลาได้เกรดสามส่งของทันเวลาแล้วก็ไม่มีสินค้าเสียหายได้เกรดสี่ส่งของทันเวลาสินค้าไม่เสียหายแล้วก็ลูกค้าไม่ร้องเรียนก็ได้เกรดห้าอันนี้เรียกว่าการควบรวมกิจการของ KPIs หลายๆข้อมารวมกันเพื่อให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ย KPIs มันไปต่อไม่ได้แล้วปรับปรุงกระบวนการอะไรก็ไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องมาดูว่า เปลี่ยน KPIs ได้ไหมก็คือไปเป็น KPIs เรื่องของ เอ่อการพัฒนาปรับปรุงงานโดยที่รวมเอา เอ่อสิ่งที่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ละเรื่องเอามารวมกันแล้วก็ทำเป็นโครงการเรียกว่า improvement ก็จะได้ KPIs หนึ่งข้อน้ำหนักให้เยอะหน่อยนะครับก็ไปทดแทนกับ KPIs ที่เป็นงานรูทีนที่วัดตลอดอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ย KPIs ของเราเต็มแล้วตันแล้วไปต่อไม่ได้ก็แนะนำว่า ลองหา KPIs ที่อยู่ในหน่วยงานแต่เราเข้าไปมีส่วนร่วม หรือลองหา KPIs ของหน่วยงานอื่นที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องและไปช่วยได้ เช่นผมอยู่บัญชีปิดบัญชีทันเวลาทำอะไรถูกต้องหมดแล้วแต่ไม่รู้ทำอะไรต่อ ก็อาจจะต้องลองไปดูว่าตกลงเรื่องสต็อก เรามีส่วนกับเขาไหมนะเรื่องของต้นทุนสินค้าเรามีส่วนกับเขาไหม ก็เอาวิชาชีพของเราไป วัด KPIs ร่วมกับหน่วยงานอื่นที่ช่วยให้องค์กรเนี่ย ได้ผล งานกลับมาดีกว่าที่จะวัดงานรูทีนของเรา ถ้าเราเป็น ไอ ที KPIs ของเราเสร็จถูกทันหมดแล้ว เราก็ลองเอาวิชาชีพของตัวเราเอง ไปเซต KPIs ร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เขายังใช้ ไอ ที ใช้เทคโนโลยียังไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวอย่างการยกระดับหรือการพัฒนาคุณภาพของ KPIs ครับ